สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอลิสาวรรณเผือกชื่อเล่นชื่อออม อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2/1ค่ะ ข่าวตลาดนักเตะประจำวัน วันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ลิเวอร์พูลเตรียมปิดดีลสอย มิลอด เคอร์เคต แบ็กซ้ายทีมชาติฮังการี บอร์นมัธ ช่วงสัปดาห์หน้าที่ราคา 40 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,760 ล้านบาท อาร์เซนอลยังไม่พร้อมจ่ายระดับ 80-100 ล้านยูโร หรือประมาณ 3,040 ถึง 3,800 ล้านบาท ตามที่แอร์เบไลป์ซิกเรียกร้อง หรือสำหรับการซื้อตัวเบนยามิน เชสโก หัวหอกร่างใหญ่ทีมชาติสโลวีเนีย ขณะที่วิกตอร์ โยเคเรส ดาวยิงทีมชาติสวีเดนของสปอร์ติ้ง ลิสบอน ก็ยังคงอยู่ในสายตาของไอ้ปืนใหญ่ โรดริโก กองชาวหน้าบราซิล ขออภัยค่ะ กองชาวหน้าบราซิเลียนของเรอัลมาดริดเป็นอีกคนที่อาร์เซนอลสนใจอย่างจริงจัง ขณะที่ราชันชุดขาวก็พร้อมขายหากได้รับข้อเสนอ 90 ล้านยูโร หรือประมาณ 3,420 ล้านยูโรล้านบาท ขออภัยค่ะ เจมี่ กิตเทน ปีกดาวรุ่งชาวอังกฤษของโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ตอนนี้ยังไม่เปิดโอกาสให้กับสโมสรอื่น เนื่องจากตกลงกับเชลซีไว้เรียบร้อย รอแค่ให้สองสโมสรหาบทสรุปเรื่องค่าตัว วูฟแฮมตัน วอนเดอเรอร์ส ตกลงกับเชลตา บีโก้ได้เป็นที่เรียบร้อยสำหรับการคว้าตัวเฟโลเปส กองกลางดาวรุ่งชาวสเปนิชที่ราคา 25 ล้านยูโร ประมาณ 950 ล้านบาท โดยการตรวจร่างกายจะมีขึ้นในวันพุธนี้ นาโปลีกำลังพยายามจะเซ็นสัญญากับเจดอน ซานโช ปีกจอมพลิ้วชาวอังกฤษของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด โดยพวกเขาเล็งดึงอีกคน ขออภัยค่ะ อีกหนึ่งสตาร์จากเวทีพรีเมียร์ลีก หลังจากที่ได้ตัวเควิน เดอบรอยน์ อดีตจอมทัพแมนเชสเตอร์ซิตี้มาร่วมก๊วนเรียบร้อย ขณะที่ปีศาจแดงพร้อมโละซานโชที่ราคา 30 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,320 ล้านบาท ซึ่งนอกจากนาโปลีแล้ว เอซี มิลาน และแอสตัน วิลล่า ต่างก็มีความสนใจในตัวดาวเตะวัย 25 ปี เอซี มิลาน จะยอมปล่อยราฟาเอล เลอา ปีกจอมพลิ้วทีมชาติโปรตุเกสให้บาร์เซโลนา ถ้าหากบาร์ซ่ายอมปล่อยโรนัล อาราโฮ เซนเตอร์แบ็กทีมชาติอุรุกวัยมาแลก เรอัลมาดริดมีแผนการที่จะหาซื้อกองหน้าตัวเป้าที่มีสไตล์คล้ายกับ โคเซลู ขออภัยค่ะ โคเซลู หัวหอกร่างใหญ่ชาวสเปนิช ที่เคยอยู่กับทีมเมื่อฤดูกาลปี 2023-2024 ค่ะ